สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วที่ที่สองของการโปรโมทหนังวันนี้ค่ะ บิ๊กซีอุดรค่ะ กินยังนะ กินยังนะ
ลูกชิ้นค่ะแซ่บแซ่บ
เอา
ข้าว
มาหนังก็กินลูกชิ้น ไปหมอลำก็กินลูกชิ้นดิ
มันเป็นวิถีมันเป็นวิถี
ไปนี่ก็คือเมื่อหรอ
เอาคือกลับไปเถอะ
ทำแล้ว
เอา
เพื่อนต้องพอกัน
ย่านเพิ่นปิดประตูวัดก่อนติ
บอเน่นว่าออกมานอกแล้ว เนี่ยถ่ายนอกแล้ว
โอ้ เอาเขาไปส่งเพิ่นบ่จ้า
ขอแรงกินน้ำกัน ได้ไหม ซื้อบะหมี่มากินได้ไหม
<laughs> โอ้ยว่าไปทัวร์
คนก็เลยจะเชื่อเนาะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก่งจังเลย มาเร็วเร็วมาหาแม่เร็ว มาเร็ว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 
อันนี้ส่งยากกว่าหมู่ ส่งยากกว่าหมู่
นี่คนเบื้องหลังอีกคนหนึ่งนะคะพี่หมอนอิงนะคะ สวยวันสวยคืนจอยลงจอยลงค่ะจอยลงจอยลง พี่หมอนนะคะ
พวกกันใช้โลกขาเก่ง
เนาะ สวยมากตอนแรกขึ้นมาไม่มีคนนะคะ ตอนแรกไม่มีคนเขาโล่งเบิร์ดบันนี้รอบนี้มากแต่คือบุมมา เนาะตอนนั้นขึ้นมาเนาะบ่มีคน
แม่นบ่ อันนี้เรามาเซอร์ไพรส์นะคะ เราไม่ได้เข้าไปในโรงหนัง
ตอนเรามาเขากำลังจบรอบ จบรอบโทษค่ะ จบรอบอ่ารอบใดก็ค่ะพวกหนูมา จบรอบบ่าย
พวกเอ่อประมาณรอบบ่ายบ่ายสี่โมง
บ่ายสี่โมงเพิ่นจบ
บ่ายสามบ่ายสี่
อืม
รอบบ่ายสามยี่สิบ
ประมาณบ่ายสาม บ่ายสามยี่สิบ
อืม
รอบพอดีลูกค้าเยอะแต่ว่ารอบล่าสุดตอนนี้ลูกค้าก็เยอะเหมือนกัน
เยอะใช่ไหมคะ วันนี้
นี่เพิ่นกับเบิ่งมาแล้ว
มื้อนี้หลายปะค่ะ
ดูมาแล้วค่ะชอบมากเลยชอบพี่ตูมตามมาก
เขาบอกว่าคายอ้อขึ้นอันดับหนึ่ง
ใช่ไหม
คายอ้อเป็นอันดับคือตอนนี้คือบูมสุดแล้วจริงๆรับลูกค้าไม่ทันเลยลูกค้าก็คือมาดูคายอ้อคายอ้อค่ะคายอ้อแบบฉ่ำวาวมากเยอะ
บา ใครอ้อฉ่ำมาก
ใช่
ขอบคุณนะคะ
โลมี โลมีมิตรค่ายบอกว่า
คายออกเปิด
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
รู้สึกว่าหนูสิถือคายออกที่แบบปวดท้อง
อุ๊ย
ถือ
ผิดคายอ้อบ่
ถือคายออกก็กัดปวดท้อง คิดเพื่อเป็น
<laughs>
ก่อนอื่นก็ไก่กินลูกชิ้นก่อน หิวข้าวแล้วได้บัดนี้
เขากินแล้วเขาก็เลยบ่หิว
เราจะไปกินก็ย่างเที่ยวย่างหมู
รู้สึกว่าดูภาพยนตร์แบบรุ่น ในภาคอีสาน
แลนมาใจเกือบเลย
<laughs> เอออุ้ยนิ่งเลยอุ้ยนิ่งเลย เอ้ยจุ๊บเลย จุ๊บสาวเลยลูก จุ๊บเลย <laughs>
อันเบิ่งเลยบอก การใช้คุมได้ กดอื่นกดไก่แก
คือบอกคือหมอลำแท้
กดอื่นกดไก่มือสิบนิ้ว
พูดแล้ว <laughs> เอา
หนุนลูกกิน
เอาอีกแล้วใบดังแล้วเคยเจ้าดังได้อีกแล้วไปว่า
พี่ปอมแปมก็อย่าเบิดมือแล้วลูกอย่าพาไปแกล้ง
เอียไก่ที่วันนี้มันขึ้นแล้วเอียไก่ออกจาก
หรือว่าบ่ต้องได้เซ็ตหน้าแต่ว่าบ่ต้องได้ไปคีนหน้าออกดีเด้ให้วิ่งคีนให้บ่
วิ่งขึ้นหรือว่าวิ่งขึ้นแต่วิ่งขึ้นต้องอยู่อยู่
ที่เนาะแต่ดังไหม
ร่องบ้านหนานะ
สอบถามปอมแปมแล้วนะคะ ว่าใช้ อันรองพื้นยี่ห้อหยังสิได้ไปซื้อตามปอมแปม
โอ้
เดี๋ยวอุ้งเองแหมคายไปก่อนไปยืนอยู่นั่งยิกด่าหนูแหม แม่ด่าหนูได้คนละบัดนี้ยิงขึ้นไปยิกวิ่งหน่อยมั้งแหม
ได้เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่
ก็สิแก่ด่าก่อนก็ยันมูตื่นนะ
ขอเบิ่งแหน่ มื้ออื่นไปพ้อกันอยู่เสริมไทย คอมเพล็กซ์เสริมไทยอิหยังปอมแปม
เสริมไทยคอมเพล็กซ์พรุ่งนี้
คอมเพล็ก
คอมเพล็กซ์แม่นบ่
เพล็ก
คอมเพล็กซ์
คอมเพล็กครับ
ไม่ใช่คอมแพคใช่ไหม
เสริมไทย เสริมไทยพอแพบ เสริมไทยพอแพบ
เสริมไทยคอมเพล็กซ์
คอมเพล็กซ์มหาสารคาม
สารคามค่ะ
เสริมไทยพอแพบ
ไปมาวันแรกเลยจะไปสำรวจใหม่
เนี่ย
ฮะ
อันพวกผมไปไปดูหนังเพื่อนเนี่ยวันแรกที่คอมเพล็กแมน
แม่นบ่ เป็นเมเจอร์ นี่แม่นบ่
เออไม่ไม่เป็น S S F
เอส เอ
S F
เอส
Cinema
อ๋อ
เอส เอส Cinema
ตอนยากกระดอก
วันแรกบัตรร้อยสี่สิบแต่ไม่รู้ว่าวันนี้ขึ้นไหมเพราะว่าเหมือนพยัคฆ์ภูมิที่หนูไป มือแรกเจ็ดเจ็ดสิบเก้าบาทเออมือมือแรกร้อยเก้าบาทพอแบบหนูไปตอนนั้นที่ว่าไปสุ่มแจกน่ะ
อืม อืม
มือต่อมาเขาขึ้นยี่สิบบาท
นี้เจอกันครับ
อืม
เสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับพี่น้องผมเป็น
เป็นร้อยยี่สิบเก้า
อืมป๊าด
เสริมไทยพอแพบ เสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคาม
จากร้อยเก้าบาท
ขอบคุณที่การติดตามครับกำลังใจที่ผ่านมาครับพี่น้องครับเดี๋ยว เรารอทีมงานเรามาครบ การแสดงของเราแค่นี้ก่อน รอบ
พนักงานพูดแล้วนะคะว่าคายอ้อ แบบปังมากที่นี่
อันดับหนึ่ง หมายถึง คนจองรอบเข้าดูอันดับหนึ่ง ในในนี่ หลายที่สุดใน
อืม
ในเครือนี้
ที่นี่คือคายอ้อแบบ
บิ๊กซีอุดร
ปังมาก
อันดับหนึ่งเลย
พี่บีมา
แล้วเจอกันที่ต่อไปค่ะ อี วี จี บอก
เดี๋ยวรอก่อน
เรื่องนาลาเพราะเป็นก็ไปแอบดูเรื่องอย่างกระจัง
ฮะ
เขามีภาคสองให้ลาไปแอบดูแอบดูทุกสถานการณ์ ลาอยากไปแอบดู ลาบ่เว้าก็ได้ลาไปแอบดู
อยากไปแอบดูหรืออยากเป็นอีแวว
บ่อยากบ่อยากเป็นอยากเบิ่ง
<laughs> มีคลิปหลุดบ่เพิ่นคือว่ามีคลิปหลุดอีแวว
คลิปดูอีแวว
ได้ไปแอบถ่ายเพิ่นบ่ คือว่าอย่าไปแอบดู
หนูจะไปแอบด
ไมู่
ให้หนูไปให้หนูไปรีแล้วมันลืบรถบัสก็ได้
<laughs>
ฮะ อยากเป็นนี่เราดิ
ว่าจะอยากเป็นอีแหวว
อยากเป็นอยากเป็น
อยากเป็นคนแอบดู
อยากเป็นผู้ไปแอบเบิ้ง
ไปแอบเบิ้ง
อยู่ว่าเป็นแววถูกอุ้ย
คนที่จะเห็นก็เป็นผีหลายเห็นนะ
หลานสมมติว่าผีมันมาบ่
เป็นผีบ่ล่ะ
ผีบ่ลาก็สิ
<laughs>
ลาก็สิไปแอบเบิ้งบัดนี้บัดนี้ลาเห็นผีก็อีแหววนะลาก็สิไปก่อนจังซี่นะ
อืม <laughs>
แน่ใจว่าเป็นฉากผี
อีแหวว
เอาโอเคค่ะ ฝากไปติดตามค่ะ หนังคายอ้อค่ะ ใครยังไม่ได้ดูค่ะ ฝากเข้าไปดูไปชมค่ะ หรือว่าไปดูแล้วก็ดูซ้ำอีกได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ